สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ พบกับอรรถพลคนซ่อมเบนซินเช่นเคยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนนะครับสายพานเจ้า Honda Scooppy i นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ Honda Scooppy i ขาดหมดแล้วนะครับ ส่วนอะไหล่ที่เราเบิกมาใหม่ก็จะเป็นอะไหล่แท้นะครับ เป็นแท้ของHonda นะครับ สายพานขับเคลื่อนนะครับนี่รหัสนะครับ รหัสเบิกศูนย์นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ
รายการเราให้จบก่อนนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวมาเริ่มเปลี่ยนกันนะครับ เริ่มที่ใช้บล็อกนะครับเบอร์19ถอด ชิ้นส่วนด้านหน้านี่นะครับ แก้ไขนะครับด้านหน้าใช้เบอร์22นะครับ เป็นบล็อกเบอร์22นะครับ ทางด้านหน้านะ ด้านหน้านะครับเป็นบล็อกเบอร์22ถอดออกมา นี่ อันนี้ใบพัดลม นะครับ ตามคาร์ดนะครับ ยังใช้ได้นะครับ ถ้า อันนี้ยังใช้ได้อยู่ บางคันอาจจะหลุดมาทั้งยวงนะครับ ก็ต้องเรียงใหม่นะครับเรียงเม็ดใหม่ เม็ดงาน ใหม่นะครับแต่อันนี้ที่ผมถอดประจำมันก็เลยไม่หลุดนะครับ เม็ดงานเป็นอย่างไงบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เม็ดงาน ยังใช้ได้ครับสึกนิดหน่อย ลูกค้า ใช้ได้ไปก่อนนะครับ เม็ดงานก็เรียงเข้าร่อง นี้นะครับถ้าของท่านใดหลุดนะครับถอดออกมาแล้วหลุดก็เรียงใส่ตามนี้นะครับตามเดิม นะครับ นี่ จะอยู่อย่างนี้นะครับ ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ ส่วนชุดนี้เป็นเบอร์19นะครับ บล็อกเบอร์19 เบอร์19โอ้โห ไม่นะครับ ป่นหมดเลยนะครับชุด สายพานนะครับ ป่นหมดเลยอยู่ในนี้ ทั้งหมดเลย <laughs> โอ้โห นะครับ อันนี้เราก็ใช้ลมนะครับ ใช้ หัวเป่าลมเป่าออกนะครับทั้งชุดเลยทั้งคู่เลย เป่าทำความสะอาดหน่อยหนึ่งนะครับให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาใช้ ชุดเป่าลมเป่านะครับ ทีนี้เราก็มาเอานะครับ สายพานใหม่ นะครับที่เราซื้อมาเตรียมไว้นะครับ ซื้อมาเตรียมไว้แล้ว ก็เดี๋ยวมาประกอบกัน นี่ครับ การใส่ก็ง่ายๆนะครับไม่ได้ใส่ยากอะไรนะครับ เผื่อใครอยากทำเอง นะอันนี้ Honda นะครับ
จะมีบันไดหมดเลย แต่คุณแม่เนี่ยสามารถนั่ง
แท้ศูนย์นะครับ การใส่ก็คือ เราบีบร่องตรงนี้ บีบร่อง บีบอย่างนี้นะครับ ชามคาร์จะบีบได้บีบอย่างนี้ นะครับ เพื่อเอาสายพานลงไปก่อนถ้าเอาสายพานวางไว้อย่างเงี้ย มันจะ ใส่ไม่ได้เพราะมันจะตึงนะครับมันจะตึงดึงไม่ถึงเพลาหน้า เพลากับหน้านี่นะครับมันจะดึงไม่ถึง เราต้องพยายามดึงมันไปก่อนนะครับ ดึงอ้ามันไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับ กดอ้ามันไว้ก่อนให้มันออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาสายพานยัดลงไป นะครับ สายพานยัดลงไปให้สุดนะครับ แล้วก็บีบไว้อย่างนี้ มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ บีบอย่างนี้นะครับ เลยตอนใส่นะดูนะครับ อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ นี่ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะอยู่แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ทางด้านหน้าพอดี ด้านหน้าพอดี ถ้าเข้า ทางด้านหลังเข้าได้แล้ว หรือทางด้านหน้าเข้าได้แล้วอย่างนี้นะครับ สามารถปล่อยได้ ปล่อยได้เลยปล่อยมันอยู่อย่างนี้แหละ แล้วเราก็ประกอบ ชามหน้าลงไป ประกอบใบพัดลมลงไป อันนี้เฟืองเตะสตาร์ท ไอ้เฟืองเตะไอ้คันสตาร์ทนะครับ ประกอบ ชุด น็อต ขับหน้า เบอร์22นะครับ เอาเบอร์22ยิงเข้าไปก่อน จบ ชุดหน้าได้แล้วนะครับ นี่ชุดหลัง ปิดฝา ลงไป น็อตเบอร์19นะครับ เบอร์19เรียบร้อยแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดฝา สตาร์ท แล้วก็สายพานตัวนี้จะ ทำงาน เดี๋ยวมันจะทำงานเองนะครับเดี๋ยวก็ตึงเอง แค่นี้ก็จบงานครับ